ใส่ผักลงไป
เบิ่งลาแต่เอาที่เปิดเลยนะ
ล้างแล้วเรียบร้อยจัดเล่นใช่เรียบร้อย
ไม่ผ่านไม่ผู้หายทัก
ทอดไก่ของเราพี่น้องโอ้ ในคู่แบ่งเป็นห้อง ทักทายสบายดียามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้สาวมีกับสิพาทุกคนมาเบิ่งสาวมี มาเฮ็ดข้าวหุงหรือว่ามาเฮ็ดข้าวอาหารเทงพี่น้องเนาะอาหารกลางวันสู่นักเรียนประถมกินพี่น้องตอนนี้มันสามีก็มาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยมากะแม่โคผู้อื่นก็ยังได้ได้มาเนาะมาแต่เช้าพอพี่น้องเอ้ยตอนนี้มันเจ็ดโมงนะกะยังมีนักเรียนมาหลายเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นสิเฮาสิมาหุงข้าวพี่น้องเป็นนั่นเด้อนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับเบิ่งพร้อมเดียวเลยพี่น้องเนาะสามีก็ท่านได้ลงมาเฮ็ดจักเธอพี่น้องเอ้ย แบบเพิ่นก็แบ่งเดียวเฮ็ดแต่ละคุ้มแต่ละหน่วยของบ้านเฮาหั้นนะมื้อนี้ก็ถือคุ้มถือหน่วยจะมีเนาะแม่ก็บอกว่าเฮาลงมาเฮ็ดนำเพิ่นนะ เดี๋ยวมันสิเป็นบ่พี่น้องเนาะอาหารก็สิแซ่บบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะ นี่พี่น้องมาฮอดโรงเรียนแล้วภาพบรรยากาศอยู่โรงเรียนก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะตอนนี้แม่นโรงเรียนบ้านเฮาก็มีโรงเรียนหลังไม้สองหลังนะ ตอนสามีเฮ็ดแม่นยังเป็นโรงเรียนหลังไม้พี่น้องเนาะหลังจากที่สามีเรียนจบไปหลายปีเพิ่นก็ มีโครงการใหม่มาช่วยเหลือนะได้สร้างโรงเรียน ก่อเนาะก่อดินโรงเรียนงามได้โรงเรียนงามคือบ้านคือเมืองพุ่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ ตอนสามีเรียนแม่นโรงเรียนก็จะอยู่หลังนี้พี่น้องนี่อยู่บนนี้เลยเนาะเป็นโรงเรียนหลังไม้โรงเรียนเก่าแก่ แต่บุฮานเพิ่นเฮ็ดมาแต่เหิงเนาะหลายรุ่นหลายสมัย เป็นโรงเรียนไม้มุงสังกะสีสีห่างๆจักหน่อยพี่น้องตอนนี้เพิ่นม้างเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเนาะ ตอนนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดเป็นอัน บ่อนมุงกินข้าวของนักเรียนพี่น้องนี่ แล้วก็มีตูบน้อยพร้อมพี่น้องตูบสำหรับให้นักเรียนนั่งลิ้นนั่งอ่านหนังเรียนอ่านหนังสือนะ อันนี้จะเป็นบ่อนที่ บ่อนนักเรียนนั่งกินข้าวพี่น้องเนาะจะเป็นโต๊ะไม้นะ มุงสังกะสีเนาะ บ่อนนี้แม่นแต่ก่อนจะมีกระเฮียนยุ่งเฮียนนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นม้างย้ายแล้วเนาะ เพิ่นไปตั้งอยู่พะนานเดี๋ยวนี้ ทางนี้แม่นเป็นบ่อนล้างมือ โอ้ยทางนั้นเพิ่นสิไปหน้าได้กับไผกับริบข้าวไข่กับตาเนาะ อันนี้แม่นเฮือนคู่ของเฮาบ่อนนี้ที่เฮาสิเฮ็ดกินหุงข้าวมื้อนี้เนาะ มาแม่นเฮ็ดข้าวหุงกินนะ ทางนั้นแม่นเป็นโรงเรียนอนุบาลพี่น้องดังน้อยๆเนาะ อันนี้เป็นแท้งน้ำ หากสมัยสมีเฮ็ดแม่นท่านอยู่พี่น้องเนาะมีโครงการ เฮ็ดข้าวอาหารอยู่แต่ว่ามีแต่ข้าวหุงกับโทโทเลิงเนาะ เดี๋ยวนี้ เพิ่นละมีแนวกินเพิ่นก็ท่าเบิ่งพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็มีลงมาจากเธอนะ ตอนจะมีเฮ็ดก็แม่น บ่อนนั่งกินข้าวก็ยังมีพี่น้องเอ้ยหานั่งกินแถวโฮมไม้เนาะ ตอนนี้แม่นโรงเรียนนางก็พัฒนาในระดับโรงเรียนบ้านเฮาก็มีตูบน้อยมี โรงเรียนหลังใหม่มีบ่อนนั่งกินข้าวมีห้องน้ำงามๆพี่น้องเนาะ ห้องน้ำอยู่ทางโรงเรียนก็แม่นอยู่ทางหลังทางนั้นพี่น้องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใหม่นะ แต้มรูปการ์ตูนซึ่งงามๆเลย มาฮอดแล้วเฮาก็ท่าแม่โคมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็แม่โคกับแม่ครูมาเพิ่นพาเฮาเฮ็ดกินนะ เพิ่นสิพาเฮาหุงข้าวเฮ็ดข้าวหั่นละเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนเฮา ซื้อแนวเด้อล่ะ ซื้อแนวเลย ซื้อห้องเรียนนะนะ
นั่ง
เรียนห้องเลยล่ะ เรียนอยู่ปหนึ่งบ่หรือปเกม
ปหนึ่ง
ปหนึ่งอืม นักเรียนปหนึ่งเนาะ น้องนาง เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งโรงเรียนพี่น้อง เฮาสวนก่อนเนาะ เฮ้เฮามาทางในสวนก็มีผักพร้อมได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ผักโบกับเบี้ยมะเขือ อันนี้ผักบงผักบุ้งเนาะ ต่อมาเป็นนานผักหอมแก่แล้วนะ
บงกระดกมา
นานนี้ก็ผักบง ผักมีหลายพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ผักเพื่อนาง นี่ผักสลัดเนาะ โอ้งามผักสลัดก็ได้ อันนี้ผักกาด นานนี้ นานนี้มีสองแนวผักเนาะ ทางนี้ผักหอมหม้อโอ้สวนเพิ่นก็มีหลายแนวผักอยู่นะพี่น้องนะ
พัก
ผักโบอันนี้ เพิ่มมาโบกก็มีเนาะอือหือกำลังเป็นดอก เนื้อที่โรงเรียนก็มีหลายอยู่เนาะเนาะพี่น้อง เพิ่นก็แบ่งทั้งเป็นโซนโค โซนโคกว้างพี่น้องแต่ผู้มีมีหมดเนาะ ผู้โซนหนึ่ง ในคู่แบ่งเป็นห้องบ่ ชิเลอร์ห้องอีนาง แต่เลอ นี่พี่น้องมะโบกเอิมกำลังเป็นมะ อันนี้เบี้ยมะพร้าวพี่น้องเนาะ มาเบิ่งห้อง โอ้น้องชมพู่ <laughs> อันนี้บอปอนึ่งนะ มีนักเรียนจะคนน้องนี้ อืมเอามาห้องเพิ่นก็ เป็นระเบียบอยู่เนาะ อันนั้นแม่น บ่อนกินน้ำบ่
อันนี้ก็ อันนี้ก็อันนี้เมื่อนี้แล้วนะ อันนี้ บทนี้
อ่านเป็นอยู่บ่นี่นะอ่านชูฟังเบิ่งดู เฮ็ดหันบ่ทีเท่าเลยล่ะ
เอ้ย วัดดีปื้มยังวะ อะไรตี้ปุ่มนี้มีสองสี่ นี่ก็มี เอาเป็นเลขคู่นะสาวชมพู่ ใครเออวะนี่นะ
เฮ้ยนี่ห้องนี้มันปสอง
เข้าไป
ห้องนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดคณิตศาสตร์เมื่อวานเนาะ มีพัดลมพร้อม
ก็ไม่เป็น ก็ไม่เป็น
เลาะห้องเฮ็ดยังไม่ทันโทรซะไปแล้วเนาะอันนี้มีแม่โคมาแล้วสิไปเฮ็ดข้าวน้ำเพิ่นก่อนนะ แล้วก็นึ่งเอากระดังไฟพี่น้องเนาะนี่เฮือนคู่เฮานะ แล้วก็มาล้างหม้อ หม้อหุงข้าวเนาะ ใส่ข้าวมาแล้ว สองกระสามนี่สองหม้อเนาะ แล้วก็โทษเรื่องคู่นี้ ล้างหม้อเฮ้ยพี่น้องหม้อหุงข้าวเนาะ ล้างข้าวพี่น้อง โอ้ยน้องนางขึ้นมาซอยเนาะ อ่ะอ่ะขันแบบนี้ ล้างขันก่อน ล้างให้สะอาดสะอาดล้างสามสี่น้ำพุ่นละ
ห้าน้ำ
<laughs> หาน้ำบ่ อืม วันนี้ไปซอยพักพี่น้องเนาะ
ไป
นั่งเฮียนกับพอเดี๋ยวลิ้นอยู่นะพี่น้องเนาะ แหมเพิ่นโหดเลยเนาะพี่น้องเนาะชวนกัน ช่วยพักไปเชื่อทอดไข่พี่น้องเนาะ
มีแค่นี้ป่ะ
นี่นี่เอาอันลูอยู่ลุ่มชุดละ นี่คือกกนี้เนาะนี่เอาตัวรูลุ่มชุดนี่นี่
ตรงนี้นะ
อืม น้อยมาช่วยพักซอยเนาะ เอามาแล้วก็ซอยเรียบร้อยพักเนาะ เชื่อทอดไข่เนาะ
โอ้ย เอาเลย เบิ่งน้ำเต็มแน่เด้อ
กี่ถ้วย ใส่ผักลงไป
เบิ่งมาแต่เอาที่มันเปิดเลยนะ
ที่เราใกล้ๆปะ
เอาแล้วครับเมื่อเราไปมาเด้อ
<laughs>
ที่เราทับไปดิ
อืม
เจ็ดอันทับ อืม
หม้อก็เวอร์วังอลังการมาก
มีเองจ้ะ อืม
เป็นตะไคร้ร้อยหน่วยบ่ได้แบบนี้ ทอดไข่ของเราพี่น้องโอ้
สาว
หม้อใหญ่
มันอุ่นพ่อมันยังอย่าไป ไงยังเนี้ยเนาะ
เอามาเอาเอามาเอา มึงจะได้ลายยังเด้อตักเอา เอาหำ
ตักเอาเลยตักเอาเลย
ได้คู่คนได้คู่คนใคร
นี่ผู้คนใครนะบ่ยากะยา
เออ
น้อยหลายมีจ้ะ
โทษเรื่องตามใจชอบอยากได้เยอะตักเยอะ เอาละ
เอาแต่ไม่พอข้าว เฮ้ยของเรานี่ไข่
คักได้จากกะลิ้ว
นี่แต่เราไม่ได้
จากแล้วอันเฟอร์จ้ะแม่เขา
ไม่มีใครเลยอยู่ ใครเชิงสาวนุ่ย ดีด้วย
<laughs> เริ่มเรียนมาก็ต้องมาล้างมือก่อนไปกินข้าวเนาะ <laughs> ล้างมือล้างหน้าพร้อมเนาะอากาศร้อน เป็นแม่เลี้ยงหนึ่งมือพี่น้องเป็นพี่เลี้ยงหนึ่งมือ
ช้าๆอยู่แล้วอ่อย เสียงล้างมือ
ตักเอา มันไงกินแล้วเนาะ <laughs>
ไม่ผ่านไม่ผู้หายตักเจ้า
แม่เชื่อเชื่อเลย
บ่เชื่อบ่เชื่อ
เอามา
ผู้หายก็บ่เชื่อ เอาไปเลยค่ะบัดนี้ ไปเลย อืมไปเลยเลยได้นี่จ้ะกับตัวเลย ใครอยู่ทางหลุมมาเด้อแล้วเด้อ ย่ามีมันหมดแล้วหัวใจแล้ว
เลย
สีแดงๆเห็นบ่ล่ะเอามาล้างดู
ไข่ไก่อยู่ที่นั่นเลย
เออ
เจ้าครับไข่ไก่
หลังจากที่น้องน้อยนักเรียนเพิ่นกินข้าวยาแล้วเราก็มาล้างถ้วยล้างโบ่งพี่น้องเนาะ กบเมียนไว้เรียบร้อยก่อนจะได้มื้อนะ แล้วก็เอามาโกบพี่น้องไอ้ถ้วยเนาะ ล้างแล้วเรียบร้อยจัดเล่นใช่เรียบร้อยเนาะ แล้วเวะแล้วปานนี้กับมือพี่น้องเอ้ยนางเห็นแม่นมือหมดแล้วเนาะ